วันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันชัดๆองค์สวยๆองค์ในมือผมเนี่ยผงสุพรรณเนี่ยจะมีด้วยกัน4เนื้อ นะฮะ เนื้อจะมีเนื้อดำแล้วก็เนื้อเขียวในมือนี้ผมเรียกเขียวไข่กานะฮะ แล้วก็มีเนื้อขาวเนื้อพิกุลนะฮะพิกุลแห้ง นะแล้วก็เนื้อสีแดง สีแดงก็คือเป็นดินแดงนะฮะ นี่เป็นพระสำคัญองค์หนึ่ง มีใบลานทองจารึกไว้นะครับมีใบลานทองจารึกไว้ว่าถ้าใช้ อยู่ยงคงกระพันใช้บทคาถาพาหุงขี่จบทำน้ำมนต์ถ้าใช้เมตตามหานิยมก็พาหุงนะครับเขาจะเขียนไว้เลยแปลออกมาจากใบลานทองที่จารึกนะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆของพระผงสุพรรณเปิดกุเมื่อปีพ.ศ. 2456 กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองพระสมัยก่อนเขาเรียกว่า พระเกศรสุพรรณ แต่มาอยู่ในชุดเบญจภาคีนี่นะครับขาดองค์นี้ไม่ได้นะฮะถ้าขาดองค์นี้จะเป็นชุดเบญจภาคีไม่ได้ต้องมีผงสุพรรณ ผงสุพรรณมีศิลปะมีความงดงามนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ปางสะดุ้งมารนะครับขัดสมาธิลาบนะฮะ นั่งอยู่บนฐานสำเภา นะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่าทำไมผมถึงได้พูดว่าเป็นฐานสำเภาฐานเนี่ยจะเหมือนสำเภาเหมือนพระอู่ทองนะฮะอู่ทองก็จะเป็นฐานสำเภาพระบูชานะฮะนึกออกไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยขัดสมาธิลาบนะครับปาง มารวิชัยคือสะดุ้งมาร นะฮะ นี่เป็นพิมพ์หน้าแก่เป็นพิมพ์หนึ่งที่มี มูลค่านะครับ ที่มีมูลค่าราคาแพงนะฮะ แต่พระนี่ไม่ได้ขึ้นอยู่ ที่ว่าพิมพ์นะฮะเอาที่ความสวยงามงดงามองค์นี้จะติดชัดมากนะครับดู เดี๋ยวผมจะให้ท่านขยายท่านดูชัดๆเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมหูด้านนี้นะฮะถ้าเป็นหน้าแก่หูด้านนี้จะยาว ยาวกว่าด้าน ขวามือเรานี่ซ้ายมือจะยาวมานี่นะครับจดที่ไหล่เลยนะครับถ้าเห็นคมๆองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่คมมาก นะฮะ ลายลักษณ์อักษรเส้นต่างๆเนี่ยชัดเจน ส่วนมากนะฮะถ้าสังเกตนะฮะสังเกตพระผงสุพรรณเนี่ย มือข้อศอกด้านนี้จะไม่ค่อยติดจะแป้วหายไปนะฮะ จะแป้วหายไป ถ้าเป็นข้อศอกติดแขนเต็มๆเนี่ยก็จงระวังไว้เลยนะเนี่ยผมจะให้ดูเลยนะครับคือพิมพ์เขาเป็นอย่างนี้ครับ จะไม่ค่อยติดข้อศอกแต่องค์นี้ก็ถือว่าติดได้ดีเต็มที่ นะฮะ ผงสุพรรณหน้าแก่เนี่ยมี ถ้าสวยๆจะเห็นกระจังขึ้นลอยแบบนี้ นะฮะแล้วในตานี่เหมือนมีขี้ตาอยู่ครับมีเนื้ออยู่เกิดจากในบล็อกนะฮะไม่ใช่ว่าถ้าเป็นตาสวยๆแล้วไม่มีเนื้อตรงนี้อยู่เลยก็ถือว่าที่เขาเรียกเขาแคะออกนะฮะที่เขาไปเขี่ยให้มันสวยให้มันลึกว่าเป็นพระสวยคนดูพระสวยพอเห็นมีหน้ามีตาก็พระสวยแต่ไม่ได้พิจารณาว่าเนื้อก้อนต่างๆที่อยู่ในลูกตาเนี่ยจะมีอยู่นะลายเส้นต่างๆในที่ผมชี้ให้ท่านเห็นนะ พิมพ์หน้าแก่นะฮะ เนี่ยจะมีเส้นมีเนื้อเกินอยู่ในลูกตานะครับถ้าไม่ผ่านการใช้แล้วก็ไม่ถูก สัญญกรรมนะฮะ เขาเรียกผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะฮะหูด้านนี้จะยาวกว่าด้านนี้ถ้าหน้ากลางนะฮะหูด้านนี้จะยาว ด้านนี้จะสั้น นะครับวันนี้เรามาดูแค่หน้าแก่ รอยตัดนะฮะก็จะเป็นรอยตอกนี่ครับเฉือนลง นี่เป็นเนื้อเขียวนะฮะ ส่วนลายประทับนิ้วมือด้านหลังเนี่ยเป็นลายประทับนิ้วมือ ซึ่งประธานในพิธีเป็นลายนิ้วมือที่สำคัญที่สุดนะฮะเป็นของพระมหาเถระปิยทัสสีสารีบุตรนะฮะ เป็นลายนิ้วมือนะฮะแล้วใบลานทองที่จารึกไว้ขณะนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์พระนครนะที่กรุงเทพนะครับใครอยากจะไปชมก็ไปได้ชมได้ ส่วนใต้นี้จะมีเนื้อเกินหนึ่งก้อนหนึ่งครับเป็นติ่งเล็กๆเป็นแบบผดเป็นสิวนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆมันไม่ค่อยชัด จะมีเนื้อเกินส่วนตรงนี้ก็จะมีเม็ดคล้ายๆ <coughs> เป็นผด เนี่ยนะครับเป็นผดเห็นจะเห็นเลย เนี่ยมันต้องเอากล้องขยายเนาะเพราะพระพวกนี้ละเอียดมากเป็นพระเนื้อดินนะฮะ นี่ครับถ้าเห็นแล้วจะเห็นเส้นท้องเลยนะครับ เส้นน้ำตกต่างๆจะเห็นชัดแต่ตรงนี้จะมีเม็ดขึ้นมาเลยชัดๆตรงนี้จะเห็นเม็ดที่เป็นเม็ดเกินอยู่ตรง ในหน้าแข้งนะฮะกลางหน้าแข้งตรงนี้เลยจะมีเม็ดหนึ่งเม็ดนะฮะ ไม่ใช่เม็ดใหญ่ๆนะฮะกลมกลืนมากส่วนริ้วเส้นต่างๆเนี่ยครับเนี่ยเส้นน้ำตกก็จะมีเส้นหนึ่งนะครับวิ่งลงมาอันนี้พักคมมากนะไม่ได้ใช้นะฮะ ส่วนมือนะฮะก็เหมือนแบบ มีง่ามกล้ามปูครับคล้ายๆมีร่องนะฮะ แต่มือก็จะใหญ่นะฮะมือเนี่ยคล้ายๆมือตุ๊กแกครับนึกถึงตุ๊กแกไหมครับมือเนี่ย จะใหญ่มาจับอยู่ที่ฐาน นะฮะ ส่วนลายต่างๆเนี่ยมันต้องดูรายละเอียดนะเนี่ยจะเป็นเสี้ยนเลยไหมครับเนี่ย ที่หน้าผากเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดพระไม่ได้ใช้เนี่ยจะเห็นเป็นเสี้ยนเสี้ยนเพราะบล็อกผมน่าจะเป็นบล็อก เนี่ยยังหูเนี่ยที่มีเสี้ยนวิ่งลงมา ผมคิดแล้วว่าบล็อกนั้นน่าจะเป็นไม้หรือเปล่าได้ผมเพียงแต่ผมสันนิษฐานนะครับเพราะว่ามีเสี้ยน แต่ละองค์เนี่ยจะเห็นเสี้ยนหมดเลยนะครับถ้าพระแท้นะฮะเนี่ยตรงใต้ฐานนี่ก็จะเห็นฐานก็จะเป็นฐานสำเภานะครับเนี่ยจะเนี่ยมีตัดเฉียงขึ้น เนี่ยฐานเนี่ยตรงนี้จะเป็นฐานสำเภานะครับ จะเฉียงเฉลียงขึ้นนะครับเนี่ยเป็นเฉียงอย่างนี้ แล้วนี่ก็เฉียงอย่างนี้คือหลวงพระผงสุพรรณเนี่ยบางคนไม่คิดว่า ไม่ได้วิเคราะห์นะฮะจริงๆแล้วเป็นฐานสำเภานะฮะ ถือว่าเป็นจักรพรรดิพระเครื่องอีกองค์หนึ่งนะฮะเนี่ยลายนิ้วมือก็จะประทับด้านหลัง เป็นลายนิ้วมือประธานในพิธีในการจัดสร้างพระผงสุพรรณ เป็นชื่อของพระลายนิ้วมือของพระมหาเถระปิยทัสสีสารีบุตรนะครับ นี่เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเอาหน้ากลางแล้วก็หน้าหนุ่มมาให้ท่านผู้ชมได้ชมวันนี้องค์นี้เป็นองค์ที่สวยจริงๆแล้วก็ เคยติดรางวัลที่หนึ่งที่สิริราชเมื่อตก20 ปีแล้วนะครับองค์นี้